เพื่อขยายพื้นที่บริการใกล้ชิดใกล้บ้านประหยัดเวลารักษาทันท่วงทีเข้าสู่ AEC ในปีต่อไป โรงพยาบาลเสลภูมิร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเสลภูมิเทศบาลตำบลเกาะแก้วและเทศบาลตำบลท่าม่วงเปิดโรงพยาบาลเสลภูมิสาขามหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดเพื่อบริการประชาชนทั่วไปและผู้ป่วยโรคเรื้อรังในเขตเทศบาลตำบลเกาะแก้วท่าม่วงและตำบลใกล้เคียงรวมทั้งนักศึกษาและเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดเปิดบริการโดยทีมสหวิชาชีพแผนกผู้ป่วยนอกตรวจรักษาโรคทั่วไปโดยแพทย์บริการการแพทย์ฉุกเฉินจ่ายยาโดยเภสัชกรตรวจรักษาฟันโดยทันตแพทย์นวดแผนไทยประคบด้วยสมุนไพรจำหน่ายผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่ผลิตโดยโรงพยาบาลเสลภูมิโรงพยาบาลเสลภูมิสาขามหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดตั้งอยู่ถนนสายร้อยเอ็ดโพนทองห่างจากป้ายทางเข้ามหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดประมาณ500 เมตรซ้ายมือเปิดบริการทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาเริ่มเปิดให้บริการวันที่ 9 เดือน 9 คือวันที่ 9 เดือนกันยายน 2557 เป็นต้นไป